เจ้าดิขับพี่น้องม้อนชิวคนไท้ตลังเดนนะคะวันนี้มันจะแกงสะอมแล้วก็จะแกงใส่เห็ดเห็ดพอนะฮะเห็ดมกนะฮะม,มก,มกแล้วก็จะมีหน่อไม้บานด้วยะละเอียดค่ะละเอียดหนอเนี่ฮะแล้วก็เป็นเห็ดเห็ดน้งกเนาะเดี๋ยวมอนจะแกงด้วยกันแล้วมันไปขุดหน่อไม้บานมาครับเราจะแกงด้วยกันนะครับเดี๋ยว เอาสุกก่อนหนอได้เลียง้หน่อยแต่ว่าช่วงนี้หนอหนอใหญ่มันจริงๆยังไม่ออกนะครับเราก็มนอยากกินมากมนก็เลยไปหาขุดมานะครับหนอไม่หวานที่แล้วมันออกมันออกเยอะมากแล้วก็มันอร่อยด้วยนะครับเดี๋ยวก็ใน,นตอนนี้มนก็จะเตรียมตัวล้างก่อนนะครับุพึกก่าน ในคือมวนเด็ยดมาก็อ่อนแล้วนะครับมอนไม่ต้องไปมันเลอกมาเอางได้อีกเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็เอาไปแกงเลยจะแกงแบบคนไทยนะครับวันนี้แกงอาหารอิารสาะนะใส่ปลาแหลกด้วยใส่ผักา,าเยอะ ใส่แบบสะสมเยอะๆนะคะมันก็จะเซ็ตๆเลยสะอมเยอะมากนี่มันก็จะแกะหน่อควาแกะหน่อสดๆ คือหน่อเนี่ยมันหวานมากจริงๆนะครับเย็นหน่อไม่หวานจื้อเขาหน่อไม่หวานเนาะแล้วก็เอาแกงมาได้เลยเนี่ยไม่สามารถกินนะฮึขี้ยาเลียงเนี่ยขี้ยเลี้ยกเมียอนี่กลุ่มเมื่อนปะกลุ่มเขาเยื่องยืนอหน่อน้ำดมาเอาบิ่ง น,นี่ครับทำงี้แล้วเกลียดนะไม่งั้นก็เอาไปลามแล้วก็ไปยำาน่มันหวานมากๆนะฮะเดี๋ยวมุ่นกลับไปประเทศไทยเนี่ยม,มุนจะพยายามเอาพันเอาเอาไปปลูกน,นะไปปลูกนะฮะแต่ไม่มีพันหรอกมันจะมีเอาต้นอ่อนมาเร็ดมันอ่ะถ้าเป็นเมืองไทยเขาจะพอะเปลี่ยนนะแต่ที่นี่เขาจะไม่พอเปลี่ยนเขาจะเอาต้นอ่อนของอันเนี้ยแล้วก็เอาไปปลูกน,นะครับหลายคนอยากได้พันไม้อันนี้มากๆเลยเมืองไทยอ่ะเดี๋ยวมุนจะอาไปปลูกรูน,นเอาไปรูนะฮะว่ามันจะติดหรือเปล่า นี่มนก็จะทำเป็นอันนี้พี่น้องไออะไรนะผ่าเหียบอันนี้มันใหญ่มากนะมอนก็จะผ่าแบบนี้นะครับผ่าทั้งค่งแบบนี้แล้วเอไปแกงแล้วก็จะแกงอันเล็กอัน,นเล็กไม่น้อย,อยมันด้วยนะัวแบบนี้แล้วมันก็จะกินทั้งอันเลยจะไม่ผ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะผ่านนะครับ ว่าทำเยอะเกินไปก็กินไม่หมดเนาะหมอนก็จะเอาไปทําอย่างอื่นบ้างเห็ดเป็ตัดเยบอยู่หรอพี่น้องเอ๋ยจชร่วม,มกันต้องผักให้เลยเพราะว่าเห็ดมันก็สุกเดียวอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ทีนี่มันก็จะสับน้องไหมหอมไม่หวานค่ะคือกินสดได้เลยก็ไล้นะฮะมันหวานจริงๆอยากให้พี่นองไปกินดูไม่ขมนะครับไม่ไม่ขมไม่ฝาดนะ แล้วมันจะทําทำชิ้นใหญ่นิดนึงนะกินจะได้กรุบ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 แล้วมันจะแกงสดๆแบบนี้ไม่ต้องไปต้มน้ำทิ้งเดืออะไรเงี้ยฮะเอามาผัดแบบมันเหมือนหนอ่อมันเหมือนคล้ายๆกับตัน่อไม้าอนะมันจะอร่อยกับมะพร้าวอีกครับคลิกกันมเนี่ยมันก็จะใช้อันนี้นะฮะ พริกสดกระเทียมสดนั้นเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนเลยนี่นี่กุศลมาเนี่ยมัน,น,นมก็เลยใส่อันนี้นะครับได้ใส่นี่ย สลงไปใช่้วนั่ก็ใส่ปลาดลงไปนะฮะปลาดก็นเลยกีปอนั่หน่เก็บมกบากัแล้วก็ใส่คงม ใส่ชุบโรยเยอะจะไม่อร่อยเลยยังไงนเนาะนะฮะตอนนี้ก็มันก็จะใส่หน่อลงไปนะคะเอามาใส่ที่ลงไปอันนี้เรากำลังทำที่ผัาผูดอลังไม่ใช่หมอ เอาหม้อน,น้ำเดือดแล้วก็เอาใส่ถังวองไปก็กินได้เลยครับ่ล้วก็นำถั่วแล้วถั่กุดมานี่เรก็ใส่เห็ดลงไปนะฮะแล้วสาว้อมใส่ที่ลัางให้อีกนิดนึงนะพี่น้อง ใส่เห็ดหมกาส่เห็ดลงไปทีนี้มอนก็จะใส่สะอมแล้วนะครับแกงสะโอมเห็ดเยอะจัดเลย มองเด็กไปด้วยเหรอ เดี๋ยวจังไลยครับพี่น้องเนาะนี่เุณไปทำเชียบอ๋อทีนี้เออใส่ความยั่งยักลงไปนะครับปิดท้ายร้อนๆเลยครับนี่ ชิมก่อนอืมแซ่บแโอเคนาารักินกนนะครับ เราใชา้ท่านอะไรกว่านี้นะครับมาพี่น้องเราไปกินฉ่ำๆกันครับอ้ยร้อนร้อนเราไม่หวานเที่หมโมไปไปกินกันครับ ที่นี่ก็จะมีะหมกขี้ปลาไหลนะฮะหมกขี้ปลาไหลหรือว่าหมกไส่ปลาไหลนั่นเองนะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะนี่ครับอันนี้เป็นขี้ปลาไหลนะฮะผักใส่ใส่ต้นหอมแล้วก็ใส่ต้นผักอย่างนะั้นผัก ไลักชูด้วยเอามาลักชูเอามาพักฮ่าพ่อหมี30สิต้นนะครับพี่น้องกินกันนะครับอืเจ้าดีครับมาเหงน้ำกันครับไาชองมาแลยมาปัง เพาะอันนี้กินกับอันนี้อร่อยมากเลยหูปลาไหล มากินข้าวนะไปเสร็จเพาะให้บุกิึ้นเยอะๆพักเยอะมากเลย เราไม่เห็นหน้าคนหล่อคนหล่อหล่อนะครับเห็ดเพาะชอ,อบ ความปลาแหลกเผ็ดเผ็ดร้อน ไอ้ทหารจั๊กเบอร์เลยนี่ยพ่อพไม่เคย,ยกินอาหารไทยกว่ามาจักมกเคย,ยกินพ่อค้าเคย,ยก,คยยนกินพ่อค้าพูดเลยว่าเป็นเป็นรุ่นน้องนะฮะเขาก็มาจากประเทศไทยเหมือนกัน เราอย่งเข้าไปไม่เลยเหมือนกันนะครับแล้วมนขอจบที่ไม่ทำนี้ก่อนนะครับเพราะว่าที่มันสิบ้านาทีแล้วเอ็นตาเนียมันชา <c oughs> แล้วก็มันโดดยากนะฮะแล้วก็ขอโทษขออาภาัยที่มมนไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับในแฟนเพจและในเฟสในยูทูบนะครับ อิน,นเทอร์เน็ตมันจำกัดเราก็ไม่สะดวกมากมากนะฮะขอโทษจริงๆครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและการติดตามนะครับมณ์ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็จะขอตัวกินข้าวต่อนิดนึงนะครับก็คือมณ์ก็มาโชว์การกินแล้วก็การทำหน่อไม้วานแกงใส่เห็ดเพาะแช่ๆนะครับก็มีซํานีนะครับฮัลโหล my friend แดกิวโซมาดนะฮะ อ่า uh, thank you so much and อ uh, ่า subscribe แล้วก็เอ้ยมาว้าวอ่ะนะฮะโอเคครับ